เราก็จะพอมองเห็นได้แล้วว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่าเหตุว่าเหตุปัจจัยว่าผลนะมันก็คือคือทั้งหมด คือทั้งหมดที่เราเห็นอยู่สัมผัสอยู่เกี่ยวข้องอยู่ แต่ยกเว้นก็มีเพียงสิ่งเดียวที่ไม่เกี่ยวกับเหตุก็คือพระนิพพาน แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังพูดได้โดยอ้อมว่าไอ้นิพพานก็ยังอยู่ที่ความสิ้นไปแห่งเหตุ ถ้าเหตุไม่สิ้นก็นิพพานไม่ได้เหมือนกัน มันไม่นิพพานก็มันยังมีการเกี่ยวข้องอยู่กับสิ่งที่เป็นเหตุ แต่มันในในความหมายที่มันเล่นลับอีกพยายหนึ่ง สิ้นสุดแห่งเหตุมันจึงเป็นนิพพาน มันก็ยังคงเกี่ยวข้องกันอยู่กับเหตุในในทางอ้อมอย่างนี้แหละ นั่นนิพพานก็ยังไม่ใช่ตัวตนเช่นเดียวกับสิ่งทั้งหลายเหมือนกัน ทีนี้ก็ดูกันให้ ชัดลงไปในข้อที่แรกในข้อข้อต้นที่ว่า ทุกอย่างมีปัจจัยหรือมีเหตุ เมื่อผมพูดว่ามีเหตุหรือพูดว่ามีปัจจัยก็สิ่งเดียวกันนะให้เป็นที่รู้กันไว้ เหตุและปัจจัยนี่มันก็มี โดยตรง และโดยอ้อมโดยอ้อมโดย และโดยอ้อมมันจะมีมากซะด้วย ไอ้โดยตรงอาจจะมีเพียงข้อเดียวอันเดียวเหตุโดยตรง แต่เหตุปัจจัยโดยอ้อมมันจะมีมาก จะยกตัวอย่างเรื่อง การปั้นหม้อ ซึ่งเป็นอุปมาของสังขาร สิ่งที่เรียกว่าสังขารก็ชอบอุปมาในการปั้นหม้อ ก็เอาเรื่องนี้มาเป็นเรื่อง เอ่อ ศึกษาไปเลย หม้อมันเกิดขึ้นมาในโลก ด้วยเหตุอะไร เหตุโดยตรงของมันก็คือความต้องการของ คนปั้น นายช่างปั้นหม้อเขาต้องการหม้อ นี่เป็นตัวเหตุโดยตรงที่จะให้หม้อมันเกิดขึ้น ทีนี้เหตุปัจจัยโดยอ้อม มันก็เยอะไปหมดเครื่องไม้เครื่องมือ ดิน ถ้าไม่มีดินทำหม้อได้ยังไง ก็เรียกว่าเหตุปัจจัยได้เหมือนกันแต่มันไม่ตรงโดยตรงเท่ากับความต้องการของคนปั้นหม้อ เหตุปัจจัยแวดล้อมเช่นดินเช่นน้ำเช่นเครื่องมือ ไม่ที่สุดแต่ว่าไม้ฟืนที่จะมาเผามันจึงจะเป็นหม้อขึ้นมาได้ เมื่อแสงแดดที่มันจะผึ่งหม้อให้แห้งซะก่อนมันจึงจะเผาได้ อย่างนี้ก็เหตุหรือปัจจัยโดยอ้อมทั้งนั้น ต้องมีความถูกต้องของเหตุโดยตรง แล้วก็มีความถูกต้องของเหตุโดยอ้อมอีกมากมาย สิ่งต่างๆมันจึงจะสำเร็จขึ้นมา หรือว่าเราจะดูที่รถยนต์มันวิ่งได้ นี่ยิ่งละเอียดเลยเพราะว่า รถยนต์มันไม่ใช่หม้อนี่ ไอ้รถยนต์มันประกอบไปด้วยกลไกมากมายหลายระบบแต่ละระบบก็วิจิตรพิสดาร มันต้องถูกต้องทุกระบบระบบไฟระบบ หล่อลื่นระบบ เชื้อเพลิงก็ตาม มันเป็นระบบระบบไปมันส่งเสริมซึ่งกันและกันเป็นเหตุปัจจัยแก่กันและกัน แล้วมันก็เพราะมนุษย์ต้องการจะมีมันก็มีขึ้นมา มนุษย์ต้องการจะขับมันมันก็ถูกขับไป มันก็เรียกว่าเหตุปัจจัยทั้งนั้นเลย ที่มันวิ่งไป ส่วนประกอบนั้นนั่นเป็นเหตุปัจจัย โดยอ้อมไอ้คนเจ้าของรถเป็นเหตุปัจจัยโดยตรง นี่ธรรมะเขาต้องการให้ดูอย่างนี้ ให้ดูเป็นกลุ่มของเหตุและปัจจัย ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาอะไรที่ไหน รถยนต์ที่วิ่งได้นะไม่ใช่เป็นตัวตนบุคคล อะไรที่ไหนมันเป็นกลุ่มแห่งเหตุปัจจัย ที่มันเนื่องกันถูกต้องพอดีมันก็เกิดไอ้สิ่งที่เรียกว่ารถขึ้นมาแล้วก็วิ่งได้ ลักษณะอย่างนี้ขอเอามาใช้กับคน เด็กที่เกิดออกมานั่นมันก็มีเหตุมีปัจจัยโดยตรงโดยอ้อมอย่างที่ว่ามาแล้ว ที่เกิดเป็นคนเป็นเด็กขึ้นมาแล้วเป็นคนขึ้นมา แต่พอมาตอนนี้เราไม่ ไม่ ไม่ค่อยเห็นซะแล้วว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่ตัวตน เพราะเราถูกทำให้เห็นเป็นตัวตนมีการสอนให้เห็นเป็นตัวตนมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เป็นคนก็เป็นตัวตนเมื่อเป็นเด็กก็เป็นตัวตนมันเป็นเสียอย่างนั้น ไม่มองไม่มองเห็นเด็กหรือเห็นคนมาเป็นเพียงกลุ่มแห่งปัจจัยแห่งเหตุมันปรุงกันขึ้นมา ในเนื้อตัวคนเต็มไปด้วยส่วนต่างๆที่เป็นเหตุปัจจัยและปรุงแต่งซึ่งกันและกัน แล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่าจิตปรากฏออกมาได้ เพราะร่างกายมัน เหมาะสมแล้วนะ ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย เต็มที่ นี่เรียกว่าไอ้วัตถุวัตถุธรรม ที่จะเป็นนามธรรมล้วนๆเช่นกิเลสเช่นความทุกข์ กว่ามันจะเกิดขึ้นได้มันก็มีเหตุปัจจัยหลายขั้นตอน การเห็นรูปการสัมผัสการมีเวทนามีตัณหามี อะไรได้มันจึงจะมีทุกข์มีมีมีกิเลสและมีทุกข์ แต่นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะเป็นเรื่องทุกข์ ต้องรู้เพื่อจะดับทุกข์ แต่มันก็มีลักษณะอย่างเดียวกันทุกสิ่งที่มันเป็น สิ่งที่เกิดจากเหตุมีเหตุเป็น เรื่องของเหตุ นี่เป็นธรรมะที่ละเอียด ที่เห็นยาก แต่ก็เป็นสิ่งที่ต้องเห็นเห็นตามเป็นจริงในสิ่งนี้จึงจะดับทุกข์ได้ และเหตุ โดยตรงก็มีเหตุโดยอ้อมก็มี ทีนี้ก็ดูต่อไปอีกว่าเหตุ ให้เกิดขึ้นมาโดยตรงก็มี แล้วก็เหตุ ที่ช่วยให้ทรงอยู่ได้ ไม่แตกดับไปเสียนี่ก็มี แล้วเหตุที่ทำให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนี่ก็มี แต่มีเหตุทำให้เรารอดชีวิตอยู่ได้ เหตุที่ทำให้เราเกิดมา ก็หมอยกให้บิดามารดาให้เราเกิดมา แล้วก็เหตุที่ทำให้เรารอดชีวิตอยู่ได้ทรงอยู่ได้หลายอย่างรวมทั้งบิดามารดานั้นด้วย และปัจจัยอื่นๆให้เรามีชีวิตทรงตัวอยู่ได้ และที่ยังมีเหตุ พวกอื่นที่ทำให้เราเจริญงอกงามก้าวหน้าทางกายทางจิต เช่นหมอให้ปลอดภัยทางร่างกายเจริญทางร่างกาย ส่วนทางจิตแล้วก็มีครูบาอาจารย์ ธรรมะอะไรต่างๆให้มันเจริญทางจิต